วันนี้เรามาบุกตะลุยดินแดนกบกันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนได้เวลาลุยแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วเด็กน้อยเราลุยกันเลยดีกว่านะ ได้เลยจัดไปโอ้โหตรงนี้มีสวิตช์ให้เรากดซะด้วยสิใช่แล้วเด็กน้อยกดเลยโอ้โหมีสวิตช์กดตรงนี้ด้วยแล้วให้ขึ้นไปข้างบนโอ้โหสุดยอดไปเลยขึ้นไปเลยดีกว่านะโอ้โหตีนทางเดินที่ไกลแสนไกลจริงๆเลยเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยฉันก็เห็นด้วยนะว่ามันไกลแสนไกลมากๆเลยล่ะโอ้โหจะมีอะไรรออยู่นี่ไงโอ้โหเจ้ากบยักษ์โอ้โหพ่นอะไรใส่เราซะด้วยน่ากลัวจริงๆโอ้โหน่ากลัวสุดยอดไปเลยโอ้โหพ่นไม่หยุดซะด้วยไงฉันจะพ่นใส่เด็กทุกคนเลยที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe โอ้โหและฉันจะวิ่งตามด้วยโอ้โหโหดมากเลยเจ้ากบน้อยโอ้โหตัวใหญ่นิดเดียวเองใช่แล้วเด็กน้อยฉันตัวใหญ่นิดเดียวเองนะสุดยอดไปเลยลุยกันเลยดีกว่านะลาก่อนนะครับเจ้ากบน้อยวู้ฮู้มาเลยกระโดดขึ้นทางนี้ครับผมไปแบบนี้เลยฟืบเราต้องกดสวิตช์ก่อนนะเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยขึ้นไปข้างบนกันเลยไหนดูหน่อยซิว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนตรงนี้หรือเปล่ากระโดดไปตามทางตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับ ตรงนี้มาอ๋อไม่มีสวิตช์นะเนี่ยทุกคนใช่ว่าเด็กน้อยมันไม่มีสวิตช์นะแล้วเราก็เจอเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะรีบไปหาเพื่อนกันดีกว่านะเด็กน้อยได้เลยจัดไปไปกันเลยดีกว่าฟึบโอ้โหลอยได้ซะด้วยไงโอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนรอเราแป๊บเพื่อนเรากำลังไปได้เลยเด็กน้อยฉันก็รอแกอยู่นะโอ้สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับฉันกำลังล่องลอยอยู่นะเด็กน้อยโอ้โหฉันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีอ๋อรู้เรื่องเพื่อนกระโดดเข้าทางนี้นะครับแบบนี้ครับผมแบบนี้เลยตามเรามาได้นะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยฉันจะตามแกไปโอเคครับมาเลยวู้ฮู้มาแล้วตรงนี้อุ้ยชึบมีอะไรแล้วเนี่ยใบบัวสุดยอดเลยเราต้องลอยไปที่หมายนะครับทุกคนวู้ฮู้มาแล้วกระถางต้นไม้แล้วมีหนามแหลมเต็มไปหมดเลยไงโอ้โหน่ากลัวจริงใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยใช่เลยลุยกันเลยดีกว่านะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยฉันจะตามแกไปทุกที่เลยโอเคครับรู้เรื่องไปเลยดีกว่าอุ้ยชึบหล่นลงมาข้างล่างกระโดดแบบนี้เลยครับผมโอ้โหรัวๆต้องมีสวิตช์ให้เรากดอีกแล้วอ่ะล่วงจนได้น่ากลัวจริงกดสวิตช์ตรงนี้กันเลยนะครับทุกคนกดพร้อมกันเลยปึ้งเรียบร้อยครับผมจะมีทางอะไรรอเราอยู่อุ๊ยข้างหน้าตรงนั้นนั่นเองลุยกันเลยดีกว่าวู้ฮู้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหเราต้องล่อนลงไปนะเนี่ยสตีฟใช่แล้วเด็กน้อยล่อนลงไปเลยตรงนี้แหละมาเหมาะเจาะแล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่าได้เลยจัดไปไปกันเลยอู้นมาแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยเมืองนี้โอ้โหมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยใช่แล้วเด็กน้อยไปกันเลยดีกว่าเราต้องกดสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะเด็กน้อยได้เลยครับจัดไปไปกันเลยนี่ไงสวิตช์อยู่ข้างตรงนู้นเลยอ่ะโอ้โหไกลมากใช่แล้วเด็กน้อยมันไกลแสนไกลเลยล่ะเรากระโดดไปตามทางเรื่อยๆนะเด็กน้อยได้เลยครับไปกันเลยนี่ไงใกล้จะถึงแล้วสวิตช์อยู่ตรงนี้เลยปึ้งกดแล้วแล้วก็มีฝาท่อเปิดแล้วไงโอ้โหเปิดลงมาแล้วมีอะไรด้วยโอ้โหหุบเหวดำมืดสตีฟลุยกันเลยดีกว่าได้เลยเด็กน้อยหล่นลงมาแล้วโอ้โหตรงนี้ก็เป็นน้ำพิษน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะเรารีบไปกันดีกว่านะได้เลยจัดไปไปตามท่อหล่อเท่นี่กันเลยลุยกันเลยนะครับวู้ฮู้มาแล้ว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 ตรงนี้มีอุ๊ยโอ้โหพัดลมแอร์ท่อแอร์นะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยมีลมเป่าซะด้วยสตีฟใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะสุดยอดไปเลยนะครับลุยกันเลยตรงนี้มีให้เรากดด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกดเลยปึ้ง ว้าวโอ้โหมีอะไรขึ้นมาด้วยดูดิทุกคนเราไปตรงจุดหมายประตูตรงนั้นกันเลยดีกว่านะไปกันเลยฟิวและตอนนี้เราอยู่หน้าประตูแล้วไงดูเหมือนว่าข้างหน้านี้จะเป็นเขาวงกตนะเนี่ยสตีฟใช่แล้วเด็กน้อยอาจจะเป็นเขาวงกตก็ได้นะเราต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดดีกว่านะมีจุด checkpoint บอกทางเราด้วยโอเคครับลุยกันเลยดีกว่าชึบเรากลับไปมองใหม่ดีกว่านะเอาใหม่เอาใหม่ฟื้บมาเข้าซ้ายทางนี้แล้วก็วนซ้ายรัวๆจัดไปลุยกันเลยโอเครู้เรื่องไปกันเลยดีกว่านะเด็กน้อยที่นี่มันมืดมากเลยล่ะได้ข่าวว่ากลางคืนจะมีเสียงผีต่างๆมาเต็มไปหมดเลยล่ะโอ้โหผีพวกนี้น่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะเราต้องออกจากทางนี้นะทางซ้ายนะเด็กน้อยได้เลยจัดไปลุยกันเลยดีกว่าได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับโอ้โหหวังว่าคงจะไม่มีผีนะเนี่ยตรงนี้เราเข้าขวาดีกว่านะได้เลยจัดไปไปทางขวาครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยวู้ฮู้โอ้โหมืดครึ้มน่ากลัวเป็นทางตันหรือเปล่าไม่ใช่เด็กน้อยอาจจะไม่ใช่ทางตันหรอกนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยเรามาผิดทางหรือเปล่าเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยนี่ไงจุดหมายของเราโอเคสุดยอดไปเลยตัวเราวู้ฮู้เราผ่านมาได้แล้วง่ายๆ easy โอ๊ยหล่นโอ้โหตกใจหมดเลยตรงนี้ก็เหมือนจะต้องให้เราวิ่งเร็วโอเครู้เรื่องห้ามโดนสิ่งกีดขวางตรงนี้สินะเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยจัดไปเลยลุยกันเลยครับผมโอ้โหลอยครับลอยครับกระโดดครับผมฟิว มาแล้วอูนพุ่งครับพุ่งครับอูนหลบซ้ายหลบขวาครับผมลุยครับลุยครับใช่แล้วล่ะเด็กน้อยพี่ปาโอนี่มันเก่งสุดยอดไปเลยล่ะแน่นอนอยู่แล้วเรามันของจริงนะสตีฟลุยกันเลยอูนมาแล้วครับฟิวฟิวข้างหน้าจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่าคงไม่มีกบมาวิ่งไล่เรานะเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยน่ากลัวจริงโอ้โหลอยขึ้นไปไม่ได้ด้วยโว้โว้โว้ติดบั๊กแล้วก็ลอยโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหนูเนียนูเนียโอ้โหผ่านมาได้แล้วโอ้โหกว่าจะผ่านมาได้น่ากลัวจริงใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเราลุยกันเลยดีกว่านะตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นต้นไม้นะเนี่ยตรงนี้เหมือนจะเป็นหนามยักษ์นะเด็กน้อยได้เลยจัดไปหลบหนามยักษ์กันดีกว่าฟื้นมาเลยครับหลบได้ครับผมหลบได้ครับวู้ฮู้ไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยมันไม่ยากเลยล่ะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเด็กไทยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะตรงนี้ก็ลอยมาถึงจุดหมายแล้วนึกว่าจะต้องลอยไปสูงกว่านี้นะเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยมันจะเป็นทางที่ยาวไกลแสนไกลสุดยอดไปเลยล่ะโอ้โหดูดิเราพุ่งลงมาข้างล่างเลยทางไกลแสนไกลจริงๆด้วยใช่แล้วเด็กน้อยมันไกลสุดยอดไปเลยล่ะมีหนามแหลมน่ากลัวเต็มไปหมดเลยที่นี่น่ะมีทั้งกบตัวเมียกบตัวผู้แล้วก็เป็นพญากบก็มีนะโอ้โหสุดยอดไปเลยพญากบก็มีเหรอเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะนี่ไงพญากบโอ้โหสุดยอดไปเลยพญากบของจริงครับผมกระโดดใส่เราซะด้วยไงแล้วเราต้องกดสวิตช์ด้วยทุกคนลุยกันเลยมามามาสวิตช์อยู่ข้างหน้าเราแล้วแค่เอื้อมครับผมชืบไหลครับไหลลื่นปุ๊บกดเลยครับผมเราจะไหลไปหากบนะเด็กน้อยถ้าเราไม่ยอมอยู่บนสิ่งกีดขวางนะเด็กน้อยอ๋อรู้เรื่องนั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่าเราหนีกบได้อยู่แล้วไม่เท่าไหร่หรอกกบตัวนี้ฉันจะกินเด็กทุกคนที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเจอหัวหน้าฉันไอ้กระจอกได้เลยจัดไปมาเราก็อยากเจอเหมือนกันอยากเจอมานานแล้ววู้ฮู้ ตรงนี้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหมีน้ำพิษด้วยนะเนี่ยโอ้โหแล้วตรงนั้นอ๋อเราต้องไปกดสวิตช์ตรงนั้นแน่ๆเลยไปกันเลยดีกว่านะฟิวและตอนนี้เรากดสวิตช์ครบแล้วไงได้เวลาที่จะเรียกลิฟต์มาแล้วล่ะใช่แล้วเด็กน้อยเป็นแผ่นหินนะเราเรียกแล้วก็ไปตรงกลางได้เลยโอเคจะไปลุยกันเลยรอโอ้โหช้าจริงๆเลยไม่ทันใจเราเลยนะเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยมันช้าสุดยอดไปเลยล่ะข้างล่างก็เป็นน้ำน่ากลัวจริงๆเลยโอ้โหเป็นน้ำพิษนะเนี่ยน่าจะเป็นน้ำสลามหรือเปล่าไม่ใช่หรอกเด็กน้อยอาจจะเป็นน้ำยาของกบนะน้ำลายของกบด้วยโอ้โหน่ากลัวจริงๆมีพิษเหรอเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยไปกันเลยดีกว่ากระโดดขึ้นทางนี้ครับผมลุยกันเลยชึบกระโดดขึ้นแบบนี้เวิลด์ตรงนี้ให้เราทำอะไรแล้วเนี่ยอ๋อเราต้องหยิบพวกนี้นะมาวางไว้ตามจุดต่างๆโอเครู้เรื่องมาเลยเริ่มหยิบอันนี้ก่อนเลยดีกว่านะอันตรงกลางฟืบลากเลยครับผมลากเลยไงโอเครัวๆฟืบลากมาไว้ตรงนี้นะน่าจะพอดีแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยวางเลยปึ้งเรียบร้อยตรงนี้แหละ1จุดเฮ้ยยังไงยังไงยังไงอย่าอยู่วางแล้วครับผมไปวางให้ครบ3จุดกันเลยดีกว่านี่ไงอันที่2มาเลยครับเริ่มจากขวาก่อนเลยดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับวู้ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดปึ้งเรียบร้อยวางได้แล้วโอเคอันสุดท้ายแล้วลากเลยลากเลยตรงนี้แล้วกันนะตรงกลางใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตรงกลางสุดยอดไปเลยนะเก่งจริงๆแน่นอนอยู่แล้วเรามันช่ำชองกับ map obby พวกนี้นะเรามันของจริงใช่แล้วเด็กน้อยเรามันของจริงนะพี่ปาโอเป็นของจริงสุดยอดไปเลยแน่นอนอยู่แล้วครับผมตรงนี้กระโดดขึ้นตามทางกันเลยแบบนี้ครับผมฟืบแล้วก็กระโดดขึ้นทางนี้แล้วก็ลอยตัวนิดนึงอ่ะโอ้โหล่วงจนได้ไปกันเลยฟิวแล้วตอนนี้เรามาถึงจุดหมายแล้วไงได้เวลาลุยกันแล้วล่ะทุกคนโอ้โหหล่นลงมาแล้วโอ้โหข้างล่างเป็นน้ำอะไรล่ะเนี่ยอ๋อเป็นที่เลื่อนน่ะเด็กน้อยถ้าเราโดนลงไปเราจะเลื่อนเร็วขึ้นแล้วกลับมาจุดเริ่มต้นถ้าเราตกลงมาโอเคครับโอ้โหนี่ไงเจ้ากบยักษ์โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยพ่นอะไรใส่เราอีกแล้วพ่นพิษนะเด็กน้อยระวังน้ำลายมันมีพิษนะกบตัวนี้นะโอ้โหเป็นกบจากแอฟริกาใต้โอ้โหโหดจริงเป็นกบจากแอฟริกาใต้เลยเหรอใช่แล้วเด็กน้อยอาจจะเป็นกบสายพันธุ์ใหม่นะโอ้โหสุดยอดไปเลยกบสายพันธุ์ใหม่ซะด้วยไงโอ้โหของจริงกระโดดไปตามทางกันเลยดีกว่าอุ้ยโอ้โหหลบได้ครับผมไม่โดนไม่โดนนะครับวู้ฮู้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่ฉันจะกินเด็กทุกคนเลยที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe ต้องโดนฉันกินให้ได้เลยมาเลยครับไม่กลัวครับผมมาเลยครับยิงมาเลยครับผมมาเลยครับไม่กลัวครับไม่กลัวครับวู้ฮู้ไม่โดนไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับเฉี่ยวไปนิดเดียวครับผมลุยเลยดีกว่านะวู้เรารอดมาได้แล้วหล่นลงมาข้างล่างปึ้งเรียบร้อยโอ้โห ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยขอนไม้หรือเปล่าไม่ใช่ขอนไม้นะเด็กน้อยเป็นรถแข่งนะโอ้โหรู้เรื่องมาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนลุยกันเลยหมาครับไปตามทางเลยเข้าสีเขียวนี้เราจะพุ่งได้เร็วขึ้นนะเด็กน้อยอุ้ยโอ้โหพุ่งโอ้โหรัวๆโอ้โหไกลสุดโอ้โหเด้งโอ้โหสุดยอดเลยปิ้ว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 โอ้โหบังคับไม่อยู่เอาไม่อยู่เลยโอ้โหสุดยอดเลยวูนอูนอูนอุ้ยเหมือนข้างหน้าจะเป็นอะไรนะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยเห็นหัวกบแล้ว โอ้โหมาแล้วไงโอ้โหน่ากลัวจริงเราต้องเจอกับเราสินะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยฉันก็สู้กับเจ้ากบนี้มานานแล้วล่ะได้เลยเราไม่ขาไม่แตะพื้นด้วยไงแล้วก็เอาแมลงไปกินเลยไงแมลงหวี่แมลงวันไงมาเลยเราลอยตัวยิงเลยแล้วกันเราของจริงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะฉันก็กำลังสู้กับกบตัวนี้อยู่โอเคเพื่อนรู้เรื่องสู้กันเลยดีกว่านะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับมาเลยเจ้ากบยักษ์ฉันจะกินเด็กทุกคนเลยฉันจะกินเด็กทุกคนฉันจะพ่นพิษใส่เด็กด้วยฉันโหดโอ้โหดมากเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะฉันเริ่มใหม่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วล่ะโอ้โหเพื่อนสุดยอดไปเลยสู้ๆนะครับนัดสุดท้ายยิงพร้อมกันครับผมลุยเลยปึ้งเรียบร้อยครับผมวู้ฮู้เราชนะเจ้ากบยักษ์ได้แล้วสุดยอดไปเลยตัวเราโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว